และแล้วความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวผู้ที่อาภัพเหลือเกิน ออกคนสุดท้ายแล้วคนจะทำอะไรทำอะไรคนเขาก็ทำไปก่อนหน้านี้แล้ว แล้วก็เกิดอาการว่าอุ้ยเขาทำดีดีว่ะที่เราจะไปทำตามเขามันก็ไม่เสียหายอะไร เพราะว่ามันลำบากจริงๆ แต่ว่าเตรียมมาแล้วก็ต้องโชว์เลยครับ ไม่เป็นไรอาจจะไปคล้ายๆกับคนอื่นบ้างแต่ก็ไม่เป็นไรนะช่างมันเถอะ เอาเป็นว่าเมื่อกี้พี่พลอยบอกว่า นมเล็กไปนะผมเลยไปทำไปเสริมนมมาใช้เวลาชั่วโมงกว่าในการเสริมนมเสร็จเอาเป็นว่าเริ่มกันเถอะจริงๆซีเรียส ไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะเลยจริงๆ พอมีนมแล้วเนี่ยสำเนียงเนี่ย มันก็ต้องแบบว่า มุ้งมิ้งนิดนึง <laughs> นมมันเบี้ยวไม่ได้ใส่บาร์ยัดถุงเท้าเข้าไปจะให้ดูไหมฮันเน่ ลายเสือดาวด้วย ยัดเข้าไปเหมือนเดิมนะอนาจารไหมเนี่ย <coughs> ก็จะบอกว่า จริงๆแล้วเนี่ยวันนี้แต่งตัวเป็นสาวใช้ ซึ่ง แฟนซีไงสาวใช้เนี่ยจะไม่มีคนบอกว่าทำไมไม่ยืนให้ดูเลยถ้าเกิดว่าจะมานั่งให้ดูอย่างเงี้ยทำไมไม่ตัดครึ่งชุดล่ะ มันมีขายไหมล่ะชิบหายครึ่งชุดอะถูกด้วยไม่ต้องซื้อ สติเนี่ยนะ นี่ยืนให้ดูก็ได้นี่ไง ชุดเนี่ยโอเคแค่นี้แหละแค่นี้ก็เขินจะตายอยู่แล้วนะครับผมเอ้ยพูดต้องพูดค่ะสิฮะวันนี้แบบว่าเป็นสาวเสิร์ฟ ไม่ทราบว่าจะรับอะไรดีคะ กล้วยร้อนๆไหมคะ บางที่อื่นอ่ะไม่มีขายนะที่เนี่ยมีขายเฉพาะสาวเสิร์ฟคนนี้อย่างเดียวเท่านั้น ขอบคุณมากเลยนะคะส่งกันหลายๆคนพลังมันเยอะๆเรามากันอุ้ยต้องผ่าน quest ด้วยอุ้ยพระเจ้าแรกตกใจ ขอบคุณมากด้วย นี่ <coughs> ทีนี้เนี่ยพูดเป็นเสียงผู้ชายเนี่ยมันอาจจะดูแบบว่า ลำบากไปนิดนึงงั้นขอเป็นพูดแบบที่พี่คนเมื่อกี้เขาพูดแล้วกันนะเอานะหนึ่งสองสาม อ้าวยิบหายมือลั่นเปลี่ยนคลิปออโต้
เป็นแม่บ้าน เฮ็ดงานอยู่นี่มา14 ปีแล้ว คิดฮอดบ้านเลยเลย บางเทื่อก็คิดฮอดบ้านก็นั่งไห้นั่งร้องไห้คนเดียว อาชีพนี้เป็นอาชีพที่ดีสุจริต เงินเดือน3,500 8 ปีที่แล้ว ตอนนี้ ทำดีขยัน ก็ได้3,500อุ้ย แม่โทรมา เพีย แม่บอ เบ้าอยู่ โอ้ยทำงานเป็นเสมียน เงินเดือน15,000จ้าแม่ โอ้ยทำงานสบายแต่งตัวสวย อ๋อ ผู้ชายบอกแม่ ผู้ชายกับมามักหลาย เลขตัวไหนแม่ เล่นไปเลยแม่ ซับนี่แล้วแม่ บอกกล้าบอกครู แต่หนูกล้าบอกอาย จะทำอะไรอยากให้อายรับรู้ อยากเป็นคุณหมอเป็นพยาบาลอยากเป็นครูอีกอย่างคือหนู อยากเป็นเมียผอ มุดตาก็มุดตาเจอมุดดินตายทีไปเลย